เราก็เอามาเอามือดุนๆดูนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะออกง่ายมากๆค่ะเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ไปตลาดมานะคะ ก็ไปเจอลูกตาลค่ะ ก็เลยซื้อมา2ถุงนะคะ ก็จะมาทำคลิปนี้แบ่งปันกันนะคะ วิธีปอกลูกตาลนะคะทำอย่างไรลูกตาลของเราเนี่ยปอกง่ายแล้วก็ไม่เละนะคะ หลังจากปอกเสร็จแล้วเราก็จะนำไปทำเป็นลอยแก้วนะคะ หรือว่าเชื่อมไว้ทานกับน้ำแข็งอากาศร้อนๆก็สดชื่นนะคะ เราไปลงมือทำกันค่ะ นี่ค่ะ ลูกตาลของเรา2ถุงนะคะ ถุงละ80 บาท 2ถุง150ค่ะ เราก็จะเริ่มจากนำลูกตาลเนี่ยค่ะ ไปแช่ฟรีซนะคะ ให้เขาแข็งค่ะ เดี๋ยวเรานำไปแช่ฟรีซนะคะ แข็งแล้วเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เราก็เอาออกจากตู้เย็นนะคะเนี่ยเขาแข็งแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะแช่น้ำไว้ นี่เขาติดกันแบบนี้นะคะ ให้เขาออกจากกันแล้วเดี๋ยวเราก็มาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ วิธีนี้จะปอกง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ ป้าใช้2ถุงนี้เลย นี่ค่ะ นะคะแช่น้ำสักครู่หนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ ให้เขาแยกออกจากกันแบบนี้นะคะ พอเขาแยกออกจากกันแล้วเราก็เอามาเอามือดุนๆดูนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ออกง่ายมากๆค่ะเนี่ยค่ะ ออกง่ายมากๆจริงๆ ลอกเป็นแผ่นๆแบบนี้เลยนะคะ เอามีดเก็บอันเล็กๆสักนิดหน่อยเนี่ยค่ะสำหรับใครที่ทำในปริมาณมากนะคะ ก็ลองทำวิธีนี้ดูนะคะ เอาไปแช่เย็นให้แข็งๆ แล้วก็มาแช่น้ำนะคะ แล้วก็มาลอกเปลือกออกง่ายๆแบบนี้เองค่ะเห็นไหมคะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะแบบนี้นะคะ นี่2กิโลกรัมค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าทำจนเสร็จค่ะออกง่ายมากๆ แค่มือถูๆเนี่ยค่ะ ออกหมดละแค่เอามือดันๆก็หลุดแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปป้าก็จะล้างเอาเศษเล็กๆออกให้หมดนะคะ ก็ล้างขึ้นนะคะค่ะพักไว้ให้เขาเนี่ย คลายจากความแข็งนะคะเราถึงค่อยมาหั่นชิ้นกันตามชอบค่ะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อย ก็รอให้เขาแบบว่านิ่มนะคะแล้วเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นกันค่ะ ที่รอลูกตาลของเราเขานิ่มลงแล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะคะป้าก็จะมาทำน้ำเชื่อมค่ะสำหรับทำ ลอยแก้วนะคะซึ่ง ป้าจะทำไม่หวานมากนะคะจะใช้น้ำตาลประมาณสัก1ถ้วยครึ่งพอค่ะ เพราะว่าเวลาทานเนี่ยป้าจะใส่น้ำแดงไปด้วยนะคะ ก็ตามด้วยน้ำเปล่า1ถ้วยครึ่งเช่นกันค่ะ เปิดไฟไว้นะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปค่ะ จะได้หอมหอม ช่วงที่รอน้ำเชื่อมนะคะเราก็มาหั่นลูกตาลกันนะคะตามชอบเลยนี่ค่ะเขาอ่อนป้าก็จะหั่นชิ้นใหญ่นิดนึงประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เล็กใหญ่ก็ตามชอบกันได้เลยค่ะอันนี้เขาอ่อนก็จะหั่นไปตาม ป้าจะหั่นชิ้นหนานะคะประมาณสัก1เซนค่ะตรงนี้ก็ตามชอบกันได้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าหั่นจนเสร็จนะคะ ใครเกรงว่ามีดจะบาดมือนะคะก็วางบนเขียงได้นะคะแต่สำหรับป้าเนี่ยป้า เราจะทราบดีถึงแรงที่เราหั่นลงไปนะคะ เดี๋ยวป้าหั่นจนเสร็จค่ะ สำหรับลูกที่เขาแข็งนิดนึงนะคะเราก็ใช้เขียงก็ได้นะคะเพื่อป้องกัน มีดบาดมือ <laughs> นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะเราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนน้ำเชื่อมนะคะเราจะเคี่ยวสักครู่นะคะ ก็จะเคี่ยวให้มีความหนืดขึ้นมานิดนึงค่ะประมาณสัก15นาทีค่ะ เรื่องของความหวานเนี่ยปรับกันได้นะคะ อันนี้ของป้าทำเนี่ยจะหวานน้อยนิดนึง เวลาทานป้าจะใส่น้ำแดง หรือว่าน้ำเขียวนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะนี่ค่ะ นำลูกตาลใส่ลงไปนะคะ ป้าจะไม่ใส่น้ำของลูกตาลลงไปนะคะ จะเอาแต่เนื้อค่ะ นี่ค่ะ ใส่เนื้อลงไปค่ะ นี่ค่ะ เขามีน้ำอย่างนี้ป้าไม่เอา ไม่ใส่นะคะ น้ำอย่างเงี้ยไม่ใส่ค่ะ ทีนี้เราก็มารอให้เขาเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ จะสังเกตว่ามีฟองขึ้นมาเยอะมากเลย เราก็ช้อนฟองทิ้งไปนะคะ นี่ค่ะป้าก็จะปิดไฟพักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็จัดใส่ภาชนะหรือว่าจัดเสิร์ฟค่ะ อันนี้เย็นแล้วนะคะ ป้าก็จะตักใส่ถ้วยไว้นะคะ เล็กใหญ่ก็ตามชอบได้เลย อันนี้ป้าทำทานเองนะคะ ถ้าทำขายเนี่ยจะต้อง ใส่น้ำเชื่อมเยอะกว่านี้นะคะ เพื่อให้ได้ปริมาณที่เยอะขึ้นเนาะ นี่ของป้านี่ ใช้น้ำเชื่อมน้อย เน้นแต่เนื้อเนื้อค่ะ แต่ละถ้วยของป้านะคะ มาจัดใส่ถ้วย เวลาใส่น้ำแข็งเนี่ยจะทำได้2ถ้วยค่ะ ป้าใส่ในปริมาณที่เยอะ เพราะว่าจะได้ประหยัดพื้นที่ในตู้เย็นค่ะ นี่ อันนี้ป้าก็สามารถทานได้ ประมาณ 17 ถ้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่า ทำเป็นถ้วยปกตินะคะ แต่อันนี้ป้าพิเศษค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟกันค่ะ เรามาเสิร์ฟกันค่ะ ป้าก็จะตักใส่ถ้วยเล็กแบบนี้นะคะ ใส่น้ำเชื่อมไปแค่นิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำแข็งใสลงไปค่ะ ใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็นี่เลยค่ะ น้ำแดงค่ะ ความหวานปรับได้ตามชอบเลย ตามด้วยนมข้นหวานอีกสักนิดหน่อยค่ะ ตามชอบกันได้เลยนะคะ ถ้วยนี้อร่อยจริงๆค่ะ ก็พร้อมเสิร์ฟเย็นๆหวานๆนะคะ ลูกตาลลอยแก้วนะคะ พร้อมทั้งวิธีแกะลูกตาลแบบง่ายๆค่ะ ลองทำกันดูนะคะ และพบกันใหม่เมนูหน้า ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ